สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาได้เลี้ยงงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวเฝ้านาเนาะ กะหลายคนเพิ่นก็ได้คอมเมนต์เนาะว่า สาวหลงบ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่ มื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่ กะช่วงนี้กะแล้วข้าวแล้วน้ำเบิดแล้วพี่น้อง พากันแล้วข้าวแล้วน้ำเบิดแล้ว แล้วกะบ่ค่อยสู้ได้เลี้ยงดอกเนาะ มีแต่ปล่อยหั้นนะ กะก่อนที่จะเลี้ยงจะเผานี่กะคือบ่าวด่างบ่าวนาแว่หากะเห็น บ่เห็น 3-4 มื้อเนาะ กะย้านเพิ่นเสียหั้นแหละ เฮากะได้ไปเอามาแล้ว ไปเอามาอยู่ปุ้ อยู่ทางเข้าบ้านพู้นพี่น้อง บ้านติดกันนี่แหละ ไปเอากะจนค่ำจนมืด ดึงกะบ่มา เพิ่นติดสาว ดึงบ่มาเนาะ กะอีพ่ออีแม่ไป ย่างไปหาหลายมื้อย่างไปหาหลายมื้อเลยนะ กะบ่เห็น บ่เห็น ไปเบิดมื้อเลย มื้อนี้ก็เลยสิเผาเพิ่นเนาะ เผาเพิ่นเลี้ยงเพิ่น แล้วก็สิผูกเพิ่นหั้นแหละ บางทีหมู่มาก็สิปล่อยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแต่ตัวเถิกเอา เลี้ยงมีงัวตัวผู้ก็ลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ค่อยเป็นราคานะ เห็นงัวสาวมาซาเด้ ช่วงนั้นเพิ่นขาย ช่วงลุงกำลังโชว์หั้นแหละ คันสิว่าแล้วกะ งัวโตบักใหญ่นึงได้แค่เท่าไหร่เนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นเงินกีบ เป็นเงินกีบหาได้แค่ 7 ล้านพี่น้อง เป็นเงินบาทเท่าใดเด้บัดนี้ หมื่นปลายบ่ หรือเท่าใดนี่แหละ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ฮู้แต่ว่ามันบ่ฮอด 20,000 แต่งัวหาโตบักใหญ่หนึ่ง ก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใด กะเพิ่นอยู่ในเดิ่นนาเฮาเองนี่แหละพี่น้อง สวยๆ จะหน่อยก็น่าจะไปแล้ว เพราะว่าอากาศมันยังหนาว แล้วก็ลูกเพิ่นก็ยังอยู่ ลูกตัวน้อยหั้นแหละพี่น้อง มันยังบ่หันปานใดเนาะ มันนอนอยู่ที่เพิ่นก็เลยบ่ได้ค่อยไปทางใด ช่วงนี้ก็สิจ่อยๆ แหน่เด้อ งัวก็ได้ มันบ่นะ เห็นแต่กระดูกข้าง ส่วนอันนี้หาแม่บ่อยู่แล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยหยอดเนาะ มันบ่อยากจ่อยอะไร มันบ่อยากตุ้ยปานใด ได้งัวก็บ่ได้กินน่องงัวสาวอันนี้ค่ะ บ่ออก จนออกมื้อเฮาได้กินค่ะ หญ้ากะจักสิกินพี่ซังพี่น้อง มีแต่ขี้ดิน แห้นขี้ดินนี่แหละ ตอเฟืองมันกะบ่เห็น จ๊ะเอ๋ หน้าผากด่าง เพิ่นห่วงเนาะ เพิ่นย่านหมาขบลูกเพิ่น น้อย นอนไล่ชนมึงดอก หญ้ากะบ่มีให้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ค่อยหันปานใดนี่ ฮอดแล้วบ่ 2 ทิตย์ จ๊ะเอ๋ <laughs> ได้ลูกกะมาได้ยามนี้พี่น้อง ยามอันบ่มีหญ้านี่นะ ลูกเพิ่นกะสิอยากจ่อยๆ เนาะ เบิ่ง มาเบิ่งหำเขียวนี่ ต้องได้ล่ามเชือกไว้ แต่กะเชือกส่ำนี้กะเอาเพิ่นบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ดึงแก่คนไป ด่าง กะหลายคู่หลายคนเพิ่นกะได้เลี้ยงเด้อพี่น้อง งัวเถิกเนาะ เพราะว่ามันป่วงแล้วมันติดสาว เพิ่นกะเลี้ยง ย่านมันเสีย แต่เฮาผัดยังบ่ได้เลี้ยงเนาะ ว่าสิผูกใส่กองเฟือง เพิ่นผัดบ่กินอันเฟืองหากะ มักเล็มแนวนี้ เล็มแบบบ่อนบ่มีหญ้านี่ น้อย เออ ไปจอบแต่งัวหมอนี่ จักหน่อยแม่มันไล่ขบเด้อ ฮะ <laughs> อยากหยอก งามเด้อพี่น้องตัวนี้ สีงามเนาะ หน้าผากด่างแว่คือบ่าวด่าง <laughs> ตาซังอีหลี นอนอาบแดดพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็กินเนาะ เดี๋ยวจะลักลอยขายงัวอีแม่จักโตก่อนนะ <laughs> ลอยขายจักโตก่อนนะ นี่พี่น้อง อันนี้ได้ก่อนหมู่เนาะ โตที่สองก็คือโตนี้ โตที่สามก็คืออยู่ก้นนางดำนั้น นี่ เพิ่นก็ได้ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวบ่ หรือว่าช่วงเฮาแล้วข้าว โตนี้ก็อยากลืมเลย เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง งัวเฮารวมทั้งเบิดก็ 2 4 6 8 10 12 โตพี่น้องเอ้ย 12 โต แต่กะบ่แม่นงัวเฮาดอกเนาะ งัวคนในเฮือน งัวคุณแม่ สิลักขายงัวนี่ก่อนนะ ซื้อประตูใส่ลานเนาะ มานอนเฮียงกันเลยพี่น้องเอ้ย นอนกินหญ้า แม่นมีความสุขเนาะ นอนกินหญ้า แต่กะหญ้ามันบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย แห่นกิน เออ นอนท่าเดียวกันคักแท้ มันคือนอนท่าเดียวกัน <laughs> คือกระต่ายนี่แหละ โอ้ย มันบ่แม่นงัวเด้อ อันนี้มันเป็นกระต่าย <laughs> บ่อยากเข้าใกล้เพิ่นเนาะ เข้าใกล้แล้วเพิ่นสิลุกเลย ปะให้เพิ่นนอนอยู่จั่งซี้แหละ ตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาส้นฮ่มเช้าเย็นเนาะ <laughs> น้อยเอ้ย กะงัวกะมันสวยแล้วเพิ่นกะได้ลงท่งพู้นแหละพี่น้อง เฮากะได้ผูกเอาแต่บ่าวหน้าแว่หน้าเวอร์นั่นแหละ <laughs> กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับบางคนเนาะ เพิ่นถามว่า <coughs> บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่ ช่วงนี้ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วพี่น้อง ทางบ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ ก็เลยปล่อยเลยนะ ที่เลี้ยงนี่ก็คือมีแต่ยามตกกล้าดำนาซื่อๆดอกจั่งเลี้ยง และบางคนเพิ่นก็ถามเนาะว่าบ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ กะบ่ได้เฮ็ดอ้อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดเลยเนาะ มันบ่กุ้ม มันแบบเฮาใช้เหื่อแฮงหลายโพด แต่เงินเฮาได้มันเพิ่นบ่ได้ส่ำเหื่อแฮงเฮา มันก็เลยบ่คุ้ม ก็เลยอยากพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่คิดว่าอยากเฮ็ดมัน อยากปลูกมันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดไปกะบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นเนาะ อ้อยคันเฮ็ดเป็นหนี้เป็นสิน ก็เลยเห็นผู้เพิ่นปลูกมันได้หลายกะคิดอยากปลูกหั้นแหละ แต่เฮาก็ต้องใช้ทุนไปดุดเดิ่นดุดอิหยังอีก คูน อิหยังเพิ่นเอิ้นคูมันหั้นนะ บ่อนเฮาสิปลูก เฮาต้องเฮ็ดคันคูพี่น้อง แต่กะกำลังคิดไว้เนาะ กะโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อ สบายดี